สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณดับร้อยบนนะคะทั้งหมดห้าสูตรเก่าของเรานะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยอาศัยข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันนะคะดับร้อยบนนะคะห้าสูตรนะคะก็จะเป็นสูตรนะคะที่เข้ามาต่อเนื่องกันนะคะหลายงวดแล้วนะตั้งแต่งวดที่ออกห้าศูนย์สามนะดับที่เจ็ดหกสี่สองนะออกห้าศูนย์สามนะก็เด่นห้าอยู่ตรงนี้นะคะก็ถือว่าผ่านนะคะ เดี๋ยวสักครู่นะคะแล้วงวดต่อมานะคะดับออกสามสามหกนะดับที่แปดห้าสี่ศูนย์นะหลักร้อยคือเลขสามนะก็ดับผ่านนะเพราะว่าสามอยู่เด่นตรงนี้นะคะแล้วงวดที่ผ่านมานะคะเราได้เลขดับที่เก้าหกสี่สามนะคะผลรางวัลออกมาที่ศูนย์สี่หนึ่งนะคะหลักร้อยคือเลขศูนย์นะคะเลขดับของเรานะคะก็ดับผ่านนะคะทั้งห้าสูตรเลยนะคะเพราะว่าศูนย์อยู่ตรงนี้นะคะสูตรที่หนึ่งผ่านนะคะสองผ่านนะคะสามผ่านนะคะสี่ผ่านนะคะสูตรนี้เนี่ยสี่สูตรแรกเนี่ยเป็นสูตรที่แอดลงมาให้นะคะสิบอ่าต่อเนื่องเนี่ยน่าจะสิบกว่างวดนะเกือบสิบห้างวดได้แล้วมั้งที่ยังดับอยู่เลยนะคะตั้งแต่ลงสูตรมานะคะเสร็จแล้วสูตรที่ห้าเนี่ยก็ลงมานะคะสามงวดก็ยังดับผ่านอยู่นะคะเท่ากับว่าเราจะมาตามต่อนะคะทั้งห้าสูตรเก่าของเรานะคะเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันเลยนะคะบางคนบอกว่าดับไม่จริงนะคะมีหลุดนะต้องบอกว่ามาถ้าเพื่อนๆมีสถิติย้อนหลังนะคะต้องยึดตามนะคะที่เป็นอ่า <coughs> ที่เป็นผลการถ่ายทอดสดเท่านั้นนะคะถ้าเพื่อนๆไปดูตามเว็บไซต์ตาม Google ตามใบเรียงเบอร์นะคะเขาจะเอาเนี่ยนะคะ หน้าหลังเนี่ยเขายึดจากที่น้อยไปหามากอย่างสี่ศูนย์แปดเนี่ยน้อยกว่านะคะห้าเจ็ดเก้านะคะก็จะไว้อย่างนี้นะหนึ่งสองแบบนี้นะคะพอส่วนเป็นท้ายปุ๊บ ถ้า บางเว็บไซต์บางใบเรียงเบอร์เนี่ยเขาจะเอาศูนย์เจ็ดศูนย์มาไว้ก่อนหกสองสองแบบนี้นะคะเพราะว่าถือว่าน้อยมากกว่าไอ้ศูนย์เจ็ดศูนย์น้อยกว่าหกสองสองแบบนี้นะคะฉะนั้นสูตรที่แอดลงให้เนี่ยดับอ่ายาวจริงๆนะคะเพราะว่าอย่างสูตรที่หนึ่งเนี่ยดับมาแล้วสามร้อยยี่สิบเจ็ดงวดเนี่ย ก็คือดับจริงๆนะคะไม่ยังไม่เคยหลุดเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีโปรแกรมที่แอดให้นะคะโปรแกรมอภิโชคเนี่ยสามารถเข้าไปตรวจสอบดูได้นะคะว่าดับยาวจริงไหมนะคะถ้าเพื่อนๆไม่มีเนี่ยก็ ลอง กดดูนะคะที่ Google ได้นะคะ พิมพ์ไปว่าโปรแกรมอภิโชคนะคะมันก็จะขึ้นมาให้เพื่อนๆนะ <coughs> สูตรที่หนึ่งนะคะดับมาแล้วสามร้อยยี่สิบเจ็ดงวดนะคะสูตรเราจะใช้ หลักแสนสามครั้งหลักหมื่นสองครั้งหน่วยบนสิบล่างสองครั้งหน่วยล่างสองครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยหน้าครั้งที่สองสิบท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองสองครั้งสิบท้ายครั้งที่สองสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกครั้งที่สอง ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะสองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกหนึ่งเท่ากับสาม สามบวกแปดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสองเท่ากับสาม สามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกแปดเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกห้าเท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แปดบวกสี่เท่ากับสอง สองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกสองนะเท่ากับสี่นะคะเราจะได้ดับร้อยบนนะคะในสูตรที่หนึ่งนะคะดับที่สี่ สูตรนี้เนี่ยน่าจะดับต่ออีกยาวนานนะคะขอให้เดินยาวๆเลยนะคะเพราะว่าไม่มีสูตรไหนแล้วนะคะที่เดินยาวขนาดนี้นะคะ สามร้อยยี่สิบเจ็ดงวดนี่ก็ต้องประมาณกี่ปีแล้วอะ สิบปีขึ้นอยู่แล้วนะคะอันนี้งวดนี้ดับที่สี่นะคะหลักร้อย สูตรที่สองนะดับมาแล้วสองร้อยแปดสิบสามงวดสูตรเราใช้หลักแสนหลักหมื่น หน่วยบนห้าครั้งสิบล่างสองครั้งหน่วยล่าง ร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งสามครั้งสิบหน้าครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองสองครั้งและบวกครั้งที่เก้า สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่ สี่บวกห้าเท่ากับเก้า เก้าบวกแปดเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกหกเท่ากับสาม สามบวกสองเท่ากับห้า ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกศูนย์เท่ากับเก้า เก้าบวกเก้า เท่ากับแปดดับที่แปดนะคะสูตรที่สามดับมาแล้วสองร้อยยี่สิบหกงวด สูตรเราใช้หลักแสนสองครั้งหลักพันสองครั้งสิบบนหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสิบ หน้าครั้งที่สองสองครั้งหน่วยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองและบวกข้างที่สาม แปดบวกสี่เท่ากับสองสองบวกสี่เท่ากับหกหกบวกแปดเท่ากับสี่สี่บวกสี่เท่ากับแปดแปดบวกเก้าเท่ากับเจ็ดเจ็ดบวกหกเท่ากับสามสามบวกสองเท่ากับห้าห้าบวกศูนย์เท่ากับห้าห้าบวกศูนย์เท่ากับห้าห้าบวกสามเท่ากับแปด ดับที่แปดชนสองสูตรฮะสูตรที่สี่ดับมาแล้วสองร้อยสามสิบแปดงวดสูตรเราใช้ หลักแสนสองครั้ง สิบ บนสองครั้งหน่วยบนสามครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง หน่วยหน้าครั้งที่สองสี่ครั้งร้อยท้ายครั้งขอโทษค่ะร้อยหน้าครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยท้ายครั้งที่สองและบวกครั้งที่หนึ่ง แปดบวกแปดเท่ากับหกหกบวกสามเท่ากับเก้าเก้าบวกหกเท่ากับห้าห้าบวกสองเท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกห้าเท่ากับสองสองบวกสี่เท่ากับหกหกบวกศูนย์เท่ากับหกหกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ด ดับที่เจ็ดฮะสูตรที่ห้าดับมาแล้วสองร้อยยี่สิบเก้างวดสูตรเราใช้หลัก แสนหลักหมื่นหลักพันสิบ ล่างหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งร้อยหน้าครั้งที่สองสิบหน้าครั้งที่สอง หน่วยหน้าครั้งที่สองสองครั้ง สิบท้ายครั้งที่หนึ่งหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งร้อยท้ายครั้งที่สองหน่วยท้ายครั้งที่สองห้าครั้งและบวกครั้งที่หนึ่ง สี่บวกศูนย์เท่ากับสี่สี่บวกเจ็ดเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกหกเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกห้าเท่ากับหกหกบวกเจ็ด เท่ากับสามสามบวกแปดเท่ากับหนึ่งหนึ่งบวกสองเท่ากับสามสามบวกสองเท่ากับห้าห้าบวกศูนย์เท่ากับห้า ห้าบวกศูนย์เท่ากับห้าห้าบวกหนึ่งนะคะเท่ากับหกนะคะ ดับที่หกนะครบแล้วนะคะทั้งห้าสูตรนะคะเราได้เลขดับ ร้อยบนในงวดนี้นะคะก็คือดับที่ สี่ ดับที่แปดแล้วก็ดับที่เจ็ดดับที่หกนะเราได้เลขดับในงวดนี้นะคะทั้งหมดสี่ตัวนะคะ สี่แปดเจ็ดหกนะดับที่หลักร้อยนะ ถ้าสี่แปดเจ็ดหกนะไปชนกับอ่า หลักร้อยที่เพื่อนชอบนะก็ไม่ต้องวิตกกังวลนะคะไม่ต้องตัดทิ้งนะคะให้เลือกเล่นไปนะคะอย่างในงวดนี้เนี่ยแอดมองว่านะ ตัวที่แอดกลัวว่าอ่าจะดับไม่อยู่นะคะก็คือเจ็ดนะคะเพราะว่า ชน เด่นนะคะ จากหลายๆสูตรด้วยนะคะเจ็ดนะคะก็ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามีโอกาสมาร้อยที่เจ็ดเหมือนอย่างที่แอดคิดนะคะก็จะตัดทิ้งนะคะแอดก็จะมีบางสูตรที่อาจจะหลักร้อยอยู่ที่เจ็ดก็อาจจะมีเหมือนกันนะคะ แต่ว่าส่วนสี่แปดหกนะแอดมองว่าน่าจะผ่านอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะตัวที่ไม่ติดดับนะคะก็คือศูนย์ หนึ่ง สองสาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นี่คือเด่นหลักร้อยนะ ถ้าหากว่าสูตรดับของเรานะ ยังดับผ่านตรงเนื่องนะคะ เป็นงวดที่สี่นะคะ ก็เด่นที่ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ห้า เก้านะคะ ให้เพื่อนเลือกนะ ว่าหลักร้อยนะ เพื่อนๆชอบตัวไหนนะคะ ในงวดประจำวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็เลือกนำไปเสี่ยงด้วยตัวเพื่อนเองนะคะ ดับชนเด่นยังให้เลือกที่เด่นอยู่นะ ฉะนั้นไม่ต้องวิตกกังวลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะ เจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ